ตี๋อ้วนชวนหิวมาแล้วค่ะ
รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย สองพันธรรมโชนะครับวันนี้มาที่ตลิ่งชันนะครับตามที่เขาโพสต์ไว้ใน Facebook นะฮะคุณตุ๊กนะฮะบ้านเลขที่ สามสิบสองทับสี่สิบแปด นี่มาถึงแล้วเอามาพอดีเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณตุ๊ก
สวัสดีค่ะ
คุณตุ๊กจะทำเมนูอะไรนะครับ
ไข่ตุ๋นทรงเครื่องค่ะ
เดี๋ยวลองดูนะฮะว่าจะน่าทานขนาดไหนนะฮะ
ค่ะ
ช่วง สองพัน ทำมาโชว์กับเวิลด์แก๊ส ตอนนี้เราก็มาบุกหลังครัวคุณตุ๊กแล้วนะฮะเมนูคือ
ไข่ตุ๋นทรงเครื่องค่ะ
เห็นบอกมีเคล็ดลับด้วยใช่ไหมครับ
ใช่กัน
เคล็ดลับก็คือ
ก็คือเราต้องนึ่งน้ำให้เดือดก่อนนะคะ แล้วเราก็ค่อยเอาไข่ตุ๋นที่เราปรุงรสเรียบร้อยแล้วลงไปนึ่ง
อ๋อ ครับ อ๋อ
แล้วไข่มันจะเนียนเป็นวุ้นแบบน่าทานมากไม่แข็งกระด้างนะคะ
อ่า เสร็จแล้วครับไข่ตุ๋นทรงเครื่องคุณผู้ชมก็ทำแบบนี้ได้นะครับสมัครมาตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอตรงนี้เลยนะครับแล้วก็รับไปเลยนะครับ สองพัน บาทจากเวิลด์แก๊สนะครับชิมดูซิเหมือนในรูปใน Facebook ที่ส่งมาหาเราเลยโอ้ร้องมือ สนับสนุนโดยแก๊สหมดกดสั่งเวิลด์แก๊สนะครับ วันนี้มาร้านฮาไทยนะครับร้านแก๊สอยู่สี่พระยานะครับเรากำลังจะไปฮ่องกงร้านนี้แนะนำว่าถ้าไปฮ่องกงต้องไปกินเลยนะมา
กินห่านย่างร้านย่งกี่
โอ้โห ร้านดังซะด้วยอร่อยมากแนะนำงี้รับไปเลยครับ หนึ่งพัน บาทจากเวิลด์แก๊สครับคุณผู้ชมครับชวนชิมอินเตอร์วันนี้ผมจะเดินทางไปฮ่องกงนะครับแต่ก่อนจะไปเนี่ยขอมาหาอะไรรองท้องนะครับที่ร้านแอนนาชาลีแถวบ้านพระรามสามนี่ก่อนนะครับเดี๋ยวขอถอยจอดก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้สบายครับการถอยรถจอดเนี่ยนะฮะเขามีกล้องมองผ่านทางด้านหลังนะครับดูผ่านจอ แอล ซี ดี ได้โอ้โหถอยจอดที่สบายไม่ต้องพึ่งเด็กโบกรถที่สำคัญเนี่ยแต่ก่อนนะผมไม่มีนะถอยชนไปหลายคันแล้ว <laughs> เอาละเดี๋ยวผมไปหาอะไรกินก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันที่ฮ่องกงชวนชิมอินเตอร์ ช่วงชวนชิมอินเตอร์ สนับสนุนโดยแก๊สหมดกดสั่งเวิลด์แก๊สนะครับ โอ้โหดูดิ น่ากินไหมล่ะนี่ขนาดอยู่นอกตู้นะดูสิมันหยดติ้ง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 ลงมาเลยมีทั้งไก่มีทั้งไก่อบมีทั้งห่านย่างมีทั้งหมูแดงข้างในนะฮะร้านเนี่ยเขาติดอันดับยี่สิบของเอเชียชื่อร้านย่งกี่ใครที่มาที่ฮ่องกงเนี่ยไม่ได้กินร้านนี้ก็บอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่ถึง ทนไม่ไหวแล้วเดี๋ยวจะขึ้นไปชั้นสี่ไปกินแล้ว ตัวครัวเนี่ยเครียดสับวันนึงเป็นพันตัว
正月里来迎春花儿开，迎春花。
ตอนนี้นะครับผมขึ้นมาบริเวณชั้นสี่นะฮะของร้านยงกี่นี่เนี่ยแล้วก็สั่งห่านย่างมาให้ดูหนึ่งตัวแบบนี้คุณผู้ชมห่อกลับบ้านได้ดูหนังเงาวับเนื้อนี่นุ่มนะฮะย่างกันทั้งตัวพูดแล้วรอไม่ไหวไปบนโต๊ะเลยดีกว่านะครับนี่เลยครับห่านย่างยงกี่
大地放光彩，迎春花。
โอ้โหคุณผู้ชมครับ ไปเห็นห่านย่างเป็นตัวแล้วมาถึงตรงนี้อดใจไม่ไหวกว่าจะรอตากล้องมาถ่ายนี่ผมล่อข้างหลังไปเกือบครึ่งตัวแล้ว <laughs> นี่แหละครับห่านย่างนะฮะที่ร้านยงกี่ถ้าเกิดว่าเขาบอกว่ามาที่ฮ่องกงเนี่ยนะฮะใครที่ได้มากินเนี่ยถือว่าเดี๋ยวนี้เขาเป็นแบบว่าพูดกันเลยนะไปฮ่องกงกินห่านย่างยงกี่ยังนอกจากห่านย่างยงกี่นะครับเขาก็จะมีอาหารเยอะแยะที่เป็นเมนูอร่อยๆนะครับในร้านนี้ไม่ว่าจะเป็นอันนี้ก็ได้รางวัลนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นกุ้งนะฮะพันด้วยฟองเต้าฟู่ที่นี่เขาเรียกเต้าฟู่ อีกอันหนึ่งก็คือหมูแดงก่อนหมูแดงฮ่องกงเนี่ยลือชื่อมากแต่ว่าคนที่เนี่ยเขาจะกินหมูแดงเป็นแผ่นแห้งๆแบบนี้เพราะว่าหมูแดงฮ่องกงเนี่ยเขาจะหมักด้วยไม่ว่าจะเป็นน้ำผึ้งหรือสูตรพิเศษของเขาเนี่ยนะฮะคือเวลากินลงไปมันจะหวานด้วยตัวของมันเองแล้วนะฮะเพราะนั้นเนี่ยแทบจะไม่ต้องมีน้ำราดเหมือนบ้านเราเลยเดี๋ยวผมจะลองชิม หมูแดงฮ่องกงเนี่ยคะแนนเต็มร้อยเอาไปร้อยสิบห้าแล้วก็ห่านครับถ้าเกิดว่าชอบอย่างที่ผมบอกเนี่ยซื้อกลับบ้านได้เลยครับอย่างห่านตัวนึงเนี่ยสนนราคาก็ตกที่เป็นเงินไทยก็ สองพัน บาทแล้วก็มีมีซุปด้วยอันนี้เป็นซุปเต้าหู้นะฮะมีเต้าหู้ด้วยแล้วก็มีไข่ขาวเต้าหู้ไข่ขาวทีนี้มาลองห่านดีกว่าก่อนจะกินจะสาธยายให้ฟังก่อนว่าคือหนังมันนะฮะถ้าเกิดมาใหม่ๆเนี่ยมันจะกรอบแล้วก็นุ่มแล้วเวลาเคี้ยวไปเนี่ยตัวมันมันก็จะแทรกอยู่ตามเนื้อที่สำคัญนะเนื้อห่านเนี่ยมันจะแน่นกว่าเนื้อเป็ด นะแล้วน้ำราดที่นี่จะไม่เหมือนบ้านเราถ้าเราไปกินเป็ดย่างบ้านเราจะเป็นน้ำเหมือนแบบน้ำออกหวานๆที่นี่จะเป็นแบบ เหมือนน้ำย่างห่านเอามาราดอีกทีเนี่ยนะฮะโดยเขาจะกินกันแบบลิ้มรสที่ตัวเนื้อห่านนะฮะแล้วก็ตัวหนังของมัน เอาละครับวันนี้คงจบเท่านี้คุณผู้ชม ชวนชิมอินเตอร์ แล้วเดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะหาอะไรมาฝากกันละกัน ปิดท้ายด้วยน่องมันๆวาวๆสวยๆให้คุณผู้ชมดูเพื่อความอยาก แล้วอย่าลืมมากินนะจ๊ะ ย่านไหนมีของอร่อยของดีมีเอกลักษณ์ส่งมาที่ตู้ปนสามสิบสามปนจยานนาวากรุงเทพหนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์รับทันที หนึ่งพัน บาทจาก World Gas ร่วมสนับสนุนโดย น้ำพริกแกงสำเร็จรูปตาแม่พลอย น้ำมันงาจีนตรามังกรคู่หอมทุกหยดได้รสงาแท้เตาแก๊สลัคกี้เฟมรับประกันวาล์วเปิดปิดแก๊สห้าปี น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้นช่วงแจกเป็นล้านโชควิ่งชนคนโอนโบตันปีห้าหก วันนี้นะครับผมมาแถวนนทบุรีนะครับมาแถวนี้ทีไรเนี่ยนึกถึงของกินก็คือข้าวขาหมูชาญเทคนิคโอ้โห เนื้อหนังคากิน้ำพะโล้ พูดแล้วหิวแต่ว่ายังไปทานไม่ได้นะครับต้องไปเยี่ยมผู้โชคดีจากโบตันกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปกินขาหมูเออไปพร้อมแกเลยดีกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลุงสมจิตใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้นี่กำลังเช็ดรถใหม่วิ่งเลย
อ่า
รถใครให้มาเนี่ย
เขาให้มาซูซูกิสมาร์ท
โอ้เหรอ
ต้องเช็ดให้ดีหน่อย
โอ้ต้องเช็ดให้ดีหน่อยนี่แสดงว่ารถสวยถูกใจขับได้ทั้งครอบครัวเลยสิโอ้โหเยี่ยมเลยเนี่ยลุงปีนี้เขาแจกอีกเอาอีกไหม
ใช่ ก็เอาเนี้ย
เหรอ
เพราะผมอยู่ทุกปีอยู่แล้ว
อมทุกปี
ครับ
อมหรืออมตังเมียอ้าววันนี้มาเยี่ยมลุงสมจิตนะครับผมก็มีของที่ระลึกมามอบให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมนะครับถ้าเกิดอยากได้แล้วก็เดี๋ยวไปดูกติกาหลังเบรกขาหมูไกลไหมลุง
ไม่ไกลครับ
ไม่ไกลยืมรถไปส่งหน่อยนะ
ไม่ ไกล
ไปขึ้นรถเดี๋ยวเลี้ยงข้าวจริงๆแล้วไม่มีค่ามอไซค์ อืมขาหมูดีกว่าลุงไป สนับสนุนโดยแจกเป็นล้านโชควิ่งชนคนโอนโบตันปีห้าหก